อันนี้ พอเข้ามาตรงกลาง เราสามารถเข้าถ้ำ ถ้ำพญาศรีสุทโธนาคราชครับ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมอีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นถ้ำนะครับ โอ้ โอ้อยากรู้จังว่าคนที่เขามาเจอคนแรกนี่เขา เขามาเจอได้ยังไง ลอดลอดใต้ถ้ำมามาโผล่เฉยเลย โอ้ อันนี้ถ้ำนะครับถ้ำสุทโธนาคราช ก็น่าจะสุดแค่นี้ ครับ โอเค โอ้ เป็นที่ปฏิบัติธรรมชั้นดีเลย กลิ่นไม่อับด้วยครับ ก็เป็นที่ที่ คนก็น่าจะมานิยมทำบุญ ที่เห็นส่องประกายนั่นเป็นเหรียญนะครับ เหรียญที่คนเขาเอามาเสียบเสียบเสียบไว้ วัดถ้ำเขาพระทุนนะครับ ที่ชลบุรีอำเภอบ่อทอง ครับ โอ้ อันนี้เป็นถ้ำจริง ๆ นะครับ แล้วแบบข้างบนนี่ เออพื้นเพดานแบบไม่สูงมากครับ แต่ว่าเรียบ อ่า มันก็ตะปุ่มตะป่ำแต่ต้องบอกว่า เพดานมันค่อนข้างเรียบกว่าถ้ำอื่น ๆ สวยครับ โอเค มองเข้าไป อันนี้เป็นปากถ้ำ ที่มองออกไป ห้องโถงกลางครับ ที่เราลอดถ้ำแล้วมาโผล่ โอ้ มหัศจรรย์ สวยมาก นี่ครับ อันนี้เป็นห้องโถง ให้ดูข้างบน ดูข้างล่างแผน อันนี้เป็นห้องโถงกลางภูเขานะครับ ข้างๆนี่เป็นเขาทั้งหมด เป็นเขาทั้งหมดเลยนะครับ โอเค